มีอะไรกินเจ๊
โอเคยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย
อะไรอยู่บ้านอยู่ทั้งวันไม่ทำอะไรมันหิวข้าวกันเลิกงานมาเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะโอ้กูไปทำงานเหนื่อยๆมาแทนที่จะมากินข้าวกินปลากลับมาอะไรไม่เล่นแต่โทรศัพท์ โอ้กู
เอากินนี่รอไปก่อนไปทำกับข้าวให้
อ๋อมันยุ่งเนาะวันนี้เนาะ
อืมพูดมาก
เดี๋ยวกินนี้รอก็ได้โซดามีไหม
อยู่ในตู้เย็นนะหยิบเอา
เออไม่เป็นไรใจไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ่า
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อย่าเรื่องมาก
เออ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  ค่อยๆทำไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออเดี๋ยวกินนี่รอ เรื่องเจ้าชู้นอกใจเมีย ผมทำไม่ได้หรอก ขนาดผมมองหน้าหมา ผมยังคิดถึงหน้าเมียผมเลย
อืมมึงก็เปรียบเทียบกูเป็นหมา
อืมล้วงกระเป๋าแล้วเงินหาย
เอาเงินมาจากไหน
อืม เงินซ่อนเอาไว้ไปซื้อของขวัญให้เมียสุดที่รักมันเกิดเขา
ฮะ
มันยังไม่พออยู่ไอ้เย็นวะ ขาดไปสองพันนะ อืม
จะออกไปก่อนนะ
อะไร
แล้วยืนทำอะไรบอกให้จ่ายไปก่อน
มึงบอกให้กูออกมาก่อน ออกมาก่อน
หมายถึงว่าออกไป
ต้องจ่ายเขายังเนี่ย
จ่ายแล้วดิ
ไปไป
อร่อยไหม
แต่ว่ามันจืดจังวะตัวกรอบอ่ะ
ตั้งแต่สั่งเขาเผ็ดกลาง
เผ็ดกลาง
อืม
ตัวนี้เผ็ด
อืม
ไม่มีอย่างนี้ได้เหรอวะ เฮ้ยคุณจะเริ่มเหรอ คุณจะเริ่มเหรอ เออเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้ยช้าอยู่ได้ ออกขึ้นรถสิ อืม นี่เหรอ
พริกเกลือ
น้ำตาลไปไหน
ก็อยู่ในถ้วยนั่นแหละก็อยู่ด้วยกันน่ะ
ใส่อะไรมั่ง
พริกเกลือน้ำตาล
น้ำตาลไปไหน
ก็อยู่ในนั้นไง
มึงเรียกอะไรเรียกอะไร
พริกเกลือ
น้ำตาลน้อยใจดิ
โอ้ยบ้านอืมเขาเรียกพริกเกลือน้ำตาลไง
ก็ต้องพริกเกลือน้ำตาลเนี่ย
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
มึงไม่สงสารน้ำตาลเหรอ ทีหลังเรียกพริกเกลือน้ำตาล
เอาเก็บไว้ให้บ้าน